สังคมผมนี่คือยกให้บูมแบบเป็นอันดับหนึ่งนะในเรื่องการแบบเนี่ยเดี๋ยวเจอบูมแผงฤทธิ์เนี่ย
เอ๊ะทำไมมึนนะปาร์ตี้เนี่ย
ไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่เราว่าทุกศาสตร์ทุกแขนงอะแม่งมีเยอะหมดอะ
มันก็คงมีอ่ะ ใช่
Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกับบองค่ะใน recap เพลง
C-Walk ครับโจนิน
Yes.
GOD Furlong GOD นี่ God ไหม
ก็อตก็ก็อตแหละ
God ใช่ไหม
น่าจะนะ
ไม่ใช่ตัวย่อใช่ไหม
โอเค เรามา MV ก่อน ก็เนี่ยไม่ไรก็อยู่ในห้องอัดบุมจะบอกบุมชอบเสื้อของคนที่ชื่อ GOD มาก มันดูแบบว่ามันมีสีสันอะบุมชอบเสื้อแบบนั้นอะเออสีขาวแล้วก็เป็นลายเป็นลายอะไรอย่างงี้
ครับ
แล้วก็เอาครับทำไมอะก็เขาบอกแค่ชอบเสื้อ <laughs> คือบุมมีความรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงเหมือนแบบจังหวะแบบสมัยก่อนนะเออ
เก่าๆโอสคูไง
แต่เป็นจะตืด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 ติดแต่ติดหูนะรอบแรกอะตืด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 เออเนาะ
โคตรติดอ่ะ <laughs> กูชอบเต้น C-Walk
C-Walk
เอาจริงนะคือเคยได้ยินคำว่า C-Walk เนี่ยมานานแล้วแต่เราก็ไม่เคยสนใจนะก็ไม่เคยรู้ว่ามันคือการเต้นอะไรยังไงวะมารู้ก็คลิปเนี้ยแหละแล้วแบบแม่งเฟี้ยวว่ะแม่ง
เนาะ
Yes.
เท่นะ
คือบูมอะตอนแรกบูมคิดว่า C-Walk เนี่ยคือแบบ moonwalk ใช่ไหมที่แบบมันจะดืดดืดดืดอ๋อแต่ทีนี้คือมันแบบคือมันไม่ใช่ b-boy ที่หมุนแต่มันการแบบเหมือนใช้เท้าอย่างงี้วะ
ใช้เท้าแบบ step เท้ามันคือ
ตึ๊ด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 
step เท้า
ชอบอย่างงี้ต้องไปฝึกแล้วแหละ
เธอสอนเราเต้นด้วยดิ
อ้าวแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะ
อยากทำเป็นจริงอยาก
รู้ไปพร้อมกัน
ทำเป็นจริงอยากทำเป็นจริง
เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันจะเต้นยังไงนะคะ
เขาก็คงมีท่าอะไรเยอะแยะแหละเราอาจจะคิดว่าแค่แบบแม่งใช้แต่เท้าแค่นี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่
Yes.
มันก็คงมีอ่ะ
แต่เราว่าทุกศาสตร์ทุกแขนงอะแม่งมีเยอะหมดอะถ้าเกิดเราลึกกับแม่งจริงแม่งคงแบบโอ้แม่งคงเพียบอะเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ก็อย่าง ใช่ก็อย่างเมื่อเหมือนลำอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าลำก็คือลำถูกปะมีแค่ท่าแต่มือมันมีลงลึกอะไรมากกว่านั้นอยู่แล้วอะไร
ใช่ใช่ทุกอย่างแหละมันก็มีลงลึกอย่าง rap
มีหลายแขนง
พอ ใช่
Yes.
โอเคมาเรามาเข้าเนื้อร้องกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนพวกกูไม่แข็งหรอกไอ้สัตว์พวกกูชอบซีวะ
ชอบ C-Walk กูชอบ
พวกกูชอบซีวะ
C-Walk โคตรชอบจริงคือมันแบบว่ามันฟังแล้วมันจำได้อะแล้วมันก็วนอยู่ในหัว
เนาะ ใช่รู้เลยว่าทำไมถึงมีแต่คนมาขอเยอะมากเลยอะไรเงี้ยพวกกูไม่ต้อง
ใช่
act หรอกไอสัตว์พวกกูแค่เต้น C-Walk พวกกูแค่เต้น C-Walk พวกกูชอบ C-Walk ก็เหมือนแบบพวกกูไม่ act อะพวกกูแค่ชอบเต้นพวกกูแค่อยากเต้นโจนินนะคะนี่เฮ้อชอบท่อนของโจนินเหมือนกัน
ความโจนินความโจนินเนี่ย
เนาะเนาะมึงดู step กูด
แล้วนี่เขานี่มียอยักษ์กะลันด้วยนะ
มึงดู step กูนี่ก็คือแบบมึงดูกู บอกพวกเด็กๆดูนี่นี่พยายามทำเสียงให้ตามเขามาดู step คุณพี่มาเด็กๆมา
มาดู step กูเนี่ย
ออกมา C-Walk พร้อมวินเทจคุกกี้คุกกี้คืออะไร
ความ cool อะไรเงี้ยกูไงคน
จะให้
cool ไม่รู้มั่ว
โอเค
<laughs> โจนินนี่คือเขาแบบสไตล์โจนินจริงๆนะไอการร้องแบบเนี้ยนี่ดิดี้ดิดี้เนี่ยแล้วก็แบบความลากเสียงตอนท้ายแล้วก็ที่เราเคยพูดอะการสัมผัสแบบว่าหลายๆบาร์ติดๆกันอะไรเงี้ย
นี่อันนี้ต่อละจักรจี้กันไปทีนึงแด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  จี้ไหม
เขียน
พวกกูปาร์ตี้กันแบบตีมึนเอ๊ะทำไมมึนนะปาร์ตี้เนี่ย
ก็มันเต้นเยอะไงมันก็เลยเหนื่อยมันก็แบบหัวมันโยงก็มึนๆนิดนึง
อ๋อ สาบาน
ทำบ้าน
<laughs> มึงอยากได้อะไรเหรอพวกกูมีตรึมอัน
ขอสักนิดหน่อยก็พอแล้ว
มึงก็รู้ที่นี่หนองลีมึงเนี่ยบุมชอบคำนี้นะหนองลีมึงหนองลีนี่คือเป็นอยู่ในชลบุรีใช่ไหม
อืม อืมบ้านบึงมะล่ะ
เฮ้ยขอนิดนึงนอกเรื่องนิดนึงได้ปะก็คือวันนั้นเราไปชลบุรีกันใช่ปะรวดเราตัดต่อเลยนะไปชลบุรีกันแล้วทีเนี้ยว่าเอองั้นเดี๋ยวเรานอนชลบุรีกันนิดนึงแล้วก็กินเหล้ากับเพื่อนบ่องแถวนั้นใช่ปะสุดท้ายคือเพื่อนบ่องอยู่บ้านบึงเหมือนว่าต้องตีกลับจากชลบุรีมาบ้านบึงและจากบ้านบึงมาคอนโดอ่ะคือมันแป๊บเดียวคือมันไม่ไกลอ่ะสุดท้ายเราก็อ้าวพอกินเหล้าเสร็จอ่ะกูต้องตีกลับไปนอนชลบุรีอีกคือแบบว่ามันแบบคือกลายเป็นแบบตำนานบ้านบึงสำหรับบ่องไปเลย
เฮียโดนล้อหายโดนเพื่อนหลอกไอสัตว์บอกว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแม่งโคตรไกลเลย
ออกมาขยับกันคนละทีดิโยกไปกับจังหวะกับดนตรีนี้ก็ในเมื่อความสุขอยู่ที่วิธีคิดอันเนี้ย
โคตรเท่โคตรเท่มันแบบว่าคือความสุขอยู่ที่วิธีคิดเนี่ยแม่งมันพูดมันก็เหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆมันก็ทำยากนะกับการที่แบบว่าเราจะแบบ control ความคิดตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยความคิดอ่ะมึงลองหลับตาเด็ฟุ้งชิบหายแบบมันก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบเยอะมากๆนึกออกว่าแล้วการที่เราจะแบบ control ให้เราคิดแต่เรื่องดีๆหรือว่าให้เรามีความสุขเนี้ยมันก็ยากนะแต่ว่าถ้าทำได้ตอนนี้ทุกข์อยู่แค่เปลี่ยนวิธีคิดปุ๊บมันก็สุขได้แล้วก็ง่ายๆแค่นั้นแต่ทำยากพูดง่ายๆแต่ทำยาก
มันยาก ในนี้เขาบอกว่าปลดปล่อยความอิสระนี้ให้กับชีวิตนั่นน่ะ
ปล่อยวางอ่ะอย่าไปแบบยึดติดกับอะไรที่มันเศร้าที่มันทุกข์มาก
แต่ก็อย่างที่บอกคือมันทำยากนะคะแต่เราก็ถ้าทำได้มันก็ดีเนาะ
เปลี่ยนวิธีคิดซะ
เถิบกันคนละนิดเหยียบกันคนละนิดเผื่อบางคนจะแผงฤทธิ์เผื่อบางคนจะกรี๊ดหุยนี่นึกถึงบูมเลยไปลงไปเที่ยวกับเพื่อนอะ
บูมแม่งคือสุดยอดนะเว้ยผมจะบอกให้สังคมผมนี่คือยกให้บูมแบบเป็นอันดับหนึ่งนะในเรื่องการแบบการ dance ในงานต่างๆเนี่ยเชื่อแม่งเต้นเหมือนแบบเป็นงานแม่งเองอะไปงานแต่งเงี้ยดับหมดอะผมบอกให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเฮียทั้งงานอะเฮียแม่งเต้นบนเวทีอย่างกับแบบแดนเซอร์อยู่คนเดียว
ขายเราเหรอ
แม่งคืออันดับหนึ่งจริงถ้าใครเคยดู story เวลาไปงานแต่งก็น่าจะเห็นอยู่นะ
อ่ะไหนใครตัวจี๊ดจะถึงมาซีออกมาโชว์สเต็ปกันไปคนละติ๊ดกระติ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเจอบูมแผงฤทธิ์เนี่ย
ต่อไปเบอร์2ของ GOD เนาะให้โยมาเตอร์ฟักจิโกไหนบอกว่าตัวมึงแก๊ง
เราชอบความ เราชอบความ motherfuck จิกโก้เงี้ย ดูแบบกวนตีนดิ
แล้วดูเหมือนรุ่นเก่าอะรุ่นเก่ารุ่นเก่าอะ
เออ
ไม่เห็นมึง dance บิ๊กโบสีหน้ามึงสับสนเขาเรียก G fuck มึงไม่รู้จักเหรอเนี่ยนะเขาเล่นเสียงอยู่ด้วย
จีฟัง
บูมอะพยายามดูลงสัมผัสเขาตอนฟังอะบูมก็พยายามลงสัมผัสเขานะว่าเขาสัมผัสยังไงอะไรเงี้ยจิกโกแก๊งบิ๊กโบสับสนไม่รู้จักเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเล่นเสียงให้สัมผัสด้วยนะเว้ย
อืม
นี่มึงต้องโชว์ skill ต้องปล่อยสเต็ปลื่นไหลไปตามสไตล์ชิลๆซีวอล์กแม่งโคตรคิวมาฟักก้าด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 า
เออ
เหรอ
ได้ดิได้
ดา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 
เออเราชอบเพลงนี้นะ
เพลงอะไรวะจำไม่ได้
จากปากช่องมา
อ๋อ
เจ้าลืมสัญญาสัญญาเมื่อสายัน
สัญญา โอเคต่อนะคะไปเพลงนั้นได้ไงวะอยากให้ตรงนี้มี battle กูอยากจะ turn เลยโคตรอยากจะเจอดีกูโชว์ step แค่ V and
Shuffle
shuffle พร้อม step back และโชว์ spin เฮ้ยยากเด้อ
ก็อาจจะเป็นท่าของเขาไงท่าของการเต้น C-Walk
อยากให้ตรงนี้มี battle กัน C-Walk battle อะไรอย่างงี้เฮ้ยก็บอกอย่านิ่ง
เออเออ
motherfucker ให้เต้นตามกูกับเพื่อนตอนที่โชว์ twin มันเป็นเรื่องของมึงถ้ายังไม่อิน
โชว์ twin คือแบบโชว์คู่กันคู่กันนี้ป่ะ
คู่ปะ ถ้ามึงไม่อินก็เรื่องของมึงจ้ะต่อไปนะคะท่อนของ Furlong นะคะกูไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่กูเป็นกูแบบสมบูรณ์นี่เราก็ชอบ
คือเออจริงแบบเป็นตัวเองแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเนาะเทียบกับคนอื่นๆกูไม่ได้ perfect อะไรหรอกแต่ว่ากูเป็นตัวเองแบบชัดเจน
เต้นจนตีนแตกหาจุดศูนย์กลางที่สมดุลคือหมายถึงว่าพยายามทำให้มัน perfect ที่สุดอย่างนี้ปะแล้วแบบให้มันสมดุลว่ามันจะได้ไม่ต้องตีนแตกอะไรอย่างนี้ไหม
ก็คือการเต้นอะไรเนี้ยมันก็คือการใช้เท้าโยกไปโยกมามันก็ต้องแบบมีความ balance มีความสมดุลมันถึงจะเต้นออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มี อยากได้ของดีอยากลองสักสองทีอยากรู้จักของจริงมึงต้องมาที่หนองลีดิเราต้องไปแล้วแหละที่หนองลีอะเจ้านินก็บอกกับหนองลี
อืม หนองลีอยู่หนองลีกันหมดเลยจีแบร์ก็หนองลีป่ะหนองลีกูคุมสงัดดังมีดโกน
เรื่อง อ๋อเพลงนั้นนะ
<laughs>
มองเป็นเรื่องโจ๊กเพราะกูชอบโชกไปตามไฟโชกโชกคือแบบโยกงี้เหรอโชกโชกมันต้องโยก
อืม ไม่น่าใช่
เอาเหรอ
ถ้าพูดไปตามไฟนี่น่าจะเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่า
อ๋อเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
บูมอะคิดไปเรื่องนี้นะคะส่วนบ่องอะก็คือชอบดึงลงไปเรื่องอื่นตลอดเลย
<laughs> เธอเราไม่เคยดึงลงเราดึงขึ้นอย่างเดียว
โอเคเลย
จริงไม่มีดึงลงครับมีแต่ไฮ
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นเรื่องจริงกันนะ
เอ้าก็ดึงขึ้นไงผมพยายามจะดึงทุกความคิดของทุกคนขึ้นมาจะได้แบบมีความสุขกันเออ
อ๋อ โอเค ดื่มผสมโค้กหรือน้องจะโมกก็ตามใจนะ
<laughs> อันนี้ชอบอันนี้ชอบคนจริง
โยกไปตามวัยแต่กูไม่โยกตามใครไม่เข้าใจเสือกเฮโยหูไอไลล่ะ
อืม
ก็แบบเฮโยเฮโย
มาแซวไงมาแซวโยโย่คุยอะไรเออ
ออก step ทีด้วย step เท้า C-Walk จนปวดตีนไอสัตว์แม่งอย่างเล้าอย่างเล้า
อืม ก็มันสนุกมากไงแบบเร้าใจ
บางทีในบางอารมณ์ไอสัตว์แม่งอย่างเหงาแน่นอนกูไม่แคร์แต่กูลุยถึงไปไม่ไวเหมือนอย่างเขา
คือต่างคนต่างก็มีทางของตัวเองครับไปช้าไปเร็วก็ขึ้นอยู่กับความขยันและโอกาสนั่นแหละมันก็อยู่ที่จังหวะของคนแต่ละคนด้วยครับบางคนแบบว่าคือเคยพูดหลายอันแล้วว่าอย่าไปเทียบตัวเองกับ
ในชีวิต กับคนอื่น
คือเราก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำคือเทียบคือเก็บเอามาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างแต่ว่าอย่าไปแบบเฮ้ยกูต้องเหมือนเขาทุกคนมีเส้นทางที่แตกต่างความสุขอยู่ที่วิธีคิดครับ
ปล่อยไหลไปตามอารมณ์ซื่อตรงคิดดีเจอสาวๆยืนโยกแล้วอยากเข้าไป kiss me คิดดี kiss me พวกกูนั้นไม่ได้เก๋าแต่ถ้าจะเอาก็บอกระวังเบ้าโดนระวังหน้าจะชิดตีนจบไปแล้ว
ชอบหมดเลยทั้งสามคนยิงเพลงนี้แม่งสนุกมากสนุกมากแล้วแบบเอาจริงดูแล้วแบบเฮียกูอยากฝึกเต้นแบบนี้ได้บ้างจังเลยมันดูแบบเอ้ยมันน่าจะทำได้อะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คงยากอะ
ใช่ สนุก มันยากมันทุกอย่างมันมีศาสตร์ในความยากของเขาอยู่แล้ว
แต่เรารู้สึกว่ามันเท่ดีอะมันแบบมันสนุกอะมันดูสนุกมากแล้วพอเป็นเพลงนี้ด้วยเนื้อร้องดนตรีอะไรมันสนุกไปหมดเลย
คือตอน reaction อะเราไม่สามารถยืนเต้นได้ไงแต่เท้าเราอะนะตอนนั้น เนี่ยมันก็มีดืดๆๆอยู่บ้างนะคะเราก็เห็นอยากเต้นตามเขาอะไรอย่างเงี้ยจบไปแล้วค่ะเพลงนี้ก็อย่าลืมไปฟังเพลง C-Walk กันเยอะๆนะคะบุมเชื่อว่าหลังจากที่คนฟัง C-Walk กันเนี่ยแล้วเขาก็จะแบบไปเต้นตามไปหาว่ามันคืออะไรบุมคนหนึ่งอ่ะจะเข้าไปดูว่า
ใช่
C-Walk เป็นแบบไหนว่าอะไรยังไง
แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มของโจนินนะครับก็ไปฟังเพลงในอัลบั้มนี้กันเยอะๆนะครับชื่ออัลบั้ม
ใช่
Hippie Inspiration อะไรพวกนี้เราก็เคยพูดไปในเพลงโดนของแล้วเนาะไปฟังเพลงโจนินกันเยอะๆก็อุดหนุนอัลบั้มเขาด้วยนะครับทุกคน
โดนของ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะมาเมนพูดคุยกันเยอะๆนะทุกคนบ๊ายบาย